นี่บ่
ຮ້ອນບໍ່?
ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ.
ຄົນຄັບ ມື້ນີ້ເຮົາກະຫຼັງຈາກມາຮອດວຽงจันเนาะ นอนพักผ่อนหนึ่งคืน ມາຮອດກໍບໍ່ໄດ້ໄປໃສ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ເພາະວ່າເຮົາຍັງຫາຫ້ອງຢູ່.
ກິນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວກໍໄປນອນພັກຜ່ອນ ເພາະວ່າເມື່ອຍນັ່ງລົດມາເນາະ ຕາມຮອດວຽງກໍ ໂອ້ ຫຼາຍຊົ່ວໂມງເຕີບພີ່ນ້ອງ.
ຫຼາຍຊົ່ວໂມງ ພັກຜ່ອນກ່ອນຊະກ່ອນ ເຮົາຊິໄປນັ້ນໄປນີ້ ເຮົາກໍຕ້ອງຫາບ່ອນຈຸດເຮົາພັກກ່ອນເນາະ.
ມື້ນີ້ກໍຄືເຮົາຊິມາຫາຫ້ອງແຖວຫ້ອງພັກເນາະ ຫ້ອງທີ່ເຮົາຊິເຊົ່າຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ຄືເຮົາຍັງບໍ່ທັນມີຫ້ອງຢູ່ເນາະ.
ຍັງ ຍັງ.
ກຳລັງຫາເຊົ່າຫ້ອງ ມາເບິ່ງກັນວ່າຄ່າຫ້ອງມັນຊິລາຄາ ສ່ຳໃດ ຫຼືວ່າມັນຊິ
ເດືອນລະ ກໍໂອເຄຢູ່ ເດືອນລະລ້ານໜຶ່ງ ລ້ານຫ້າເນາະ. ເດືອນໜຶ່ງລ້ານຫ້າ ໂອເຄ.
ພໍດີຢູ່ ປະມານເດືອນລະ 2,000 ກວ່າ ຖ້າຕີເປັນເງິນໄທເນາະ. ລ້ານຫ້າ ແມ່ນແຕ່ວ່າ 2,000 ເນາະ.
ປະມານນັ້ນແຫຼະ 2 7 14.
ກຳລັງມາຫາຕອນນີ້ ເອື້ອຍມຸກ ເອື້ອຍໄອ້ເຜິ້ງ ເພິ່ນກຳລັງໄປຖາມເບິ່ງໃຫ້ເນາະ ໃນຫ້ອງຕອນນີ້ວ່າມີບໍ່. ຫ້ອງຂອງເອື້ອຍມຸກກໍຢູ່ຫັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເດືອນລະ 3,000.
ເດືອນລະ 3,000 ບາດ.
3,000 ບາດ ມີແອໃຫ້ເນາະ.
ແອສອງໜ່ວຍບໍ່?
ເອົາມາເພີ່ມໜ່ວຍໜຶ່ງ.
ແມ່ນຕິ?
ມັນມີແອໜ່ວຍໜຶ່ງນະ. ເຂົາມີເສື່ອໃຫ້ຢູ່ເລີຍນະ.
ບໍ່ມີດອກ.
ຢູ່ເນາະ.
ເຮົາຕ້ອງຊື້ແບບອັນນັ້ນແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າເຮົາມີແລ້ວຜ້າຫົ່ມ.
ຜ້າຫົ່ມເຮົາຖືຂຶ້ນມາແລ້ວ ແຕ່ອັນແນວນອນ.
ຖືແຕ່ແນວນອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງໄປຫາຝາກ.
ເບິ່ງຊິລອງໂທຖາມກ່ອນເດີ.
ຕອນນີ້ເອື້ອຍມຸກກຳລັງໄປຖາມໃຫ້ຢູ່ ເຫັນຢູ່ນີ້.
ມີບໍ່ຫ້ອງແຖວແຖວນະ? ຢູ່ນີ້ແຫຼະ ໜອງໄຮ.
ຢູ່ໃສບໍ່ເຕັມ.
ເຕັມເບິດເນາະນີ້.
ມີບໍ່ອັນຫ້ອງແຖວແຖວອັນນາຫວ່າງນະ?
ນາຫວ່າງ.
ແມ່ນ ແຖວບ້ານຈະຢູ່.
ບ້ານ
ແຖວນີ້ແມ່ນບ້ານໜອງໄຮເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ມື້ແລງ ມື້ແລງຊິໄປອັນນະຮະ ໄປເຕະບານ ໄປເຈີກັນຢູ່ເດີ່ນບານ. ໂອເຄ ຫາຫ້ອງກ່ອນ ຫາຫ້ອງ. ໂອເຄ.
ດົງຄຳຊ້າງ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
เป็นไปแบบตามบอก
ดีเจ ดีเจกวาง
อันนี้เดินเตะบาน
เดินกอล์ฟที่ตัวนี้ผู้เดินที่บ้าน
แม่นบ่ เดินกอล์ฟบ่ตัวนี้
ไปทางได้หมก
ครับได้เนาะ
นั่น
ไว้รถเขาสีอันนี้
ไปทางนี้คันนั้น ยังก็ คันเสียงได้นะไปทางนี้
เออหาห้องแถว
เดี๋ยวอันเขาเห็นห้องแบบนั้นน่ะ
ไปทุกคน
อันนี้คือเดินกอล์ฟกับเดินบ้านอยู่ทั้งพี่ตีหมก
เดินมา
เดินกอล์ฟ แถวดงโดกได้ไปทางไหนเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา
นี่ ดงโดกทางเข้ามาพอดี
ทางหามาเดี๋ยวเนาะ
อดีหาได้ห้องแก้ว
เออ
เดินบ้านที่ลานสะ นี่เดินบ้าน
โอ้อันนี้เดินบ้านเนาะ ใช่เดินอยู่ข้างหลังหมดเลยเนาะ เออ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย หาห้องเช่ามันบ่ได้ง่ายเลยแถวดงคำสั่งหลายเขาเพราะว่ามันมีโรงเรียนเลย
เออคันมันมีโรงเรียนมีนักเรียนมีอันนี้
แต่ว่าห้องอันนี้ได้เขาให้สาวนี่ปีหนึ่ง60,000เด้
เราก็หลาย
โอ้บ่นะสิกูก็บ่ได้อันนั้นเลย เอาเป็นเดือนต่อเดือนนี่แหละโอเค
เอาก็ลองไปลงเบิ้งนี่เดี๋ยวนี้นี่
กูอยากเดือนละ 3-4 ล้านท่านก็เป็น
ก็ลองนี่นะนี่นะ นี่นะนี่นะ
เออมีห้องให้เช่า
ลองมึงบอก 520
กูอยาก บ่ กูอยากมันเดือนละ
0020
5-6 ล้าน4 ล้าน
อ๋อกระทามือสิมันสิเป็นหยัง
บ่ เสียเวลาบ่ครับ
ไป
น้องให้สิเป็นดอนก้อยเลยพระเจ้ากู
เอ้น้องไอ้ดอนก่อน
ทุกคน
โอ้ขึ้นฮอนลูกกระบาดเว้ยตีนมันสิแตกพี่ซิ
เอ
ตอนนี้กำลังขี่รถหาห้องแถวเนาะเพราะว่าเขาไป อันเปิดห้องไว้เลยเนาะพี่น้อง
เปิดห้องไว้
หนึ่งคืน
ห้อง
เทื่อละสองคืน
บ้านพัก
จะเปิดเท่าไรจะคืน
บ้านพัก
คืนเดียวแต่ว่า
คืนเดียว
คืนต่อคืน
ก่อนถ้าเราอยากต่อเราก็
จังหวะต่อไหม
จึงบอกเขาเออ ตอนนี้หาอันบ้านพักก่อนพี่น้อง หาเรือนเช่า
ไปหาแถวพู้นแหละพูน
ยังเฮายังบ่ทันดึงว่าเขตใดเป็นเขตใด <laughs> พี่น้องเอ้ยมาใหม่ๆเนาะ
แม่น
บ่จัก
คันหาแถวอัน น้องให้นี่ก็มันมีก็โอเคเลย อยากอยู่แถวนี้แหละ
แถวหนองไห้เนาะ นี่พี่น้อง ใหญ่แฮงเนาะ นครหลวงเวียงจันทน์
โซนไปโซนลาวไปบ่ไปแวลินดาบ่
บ่นะบอกว่าไปหาห้องไปหาห้อง
เอาให้มันแนะนำ กับแม่ก็อยู่โซนมัน
บ่แวะไปทั้งนั้นนะเดี๋ยวนี้หาห้องอย่างเดียว
เอามันยังบ่ กูลืมกูคิดว่ามันห้อง
อยากให้ตะแวะเอ้ย
เขาสิเขียนไว้ว่าเรือนพักบ่หรือว่าเขียนไว้ว่า
ห้องเช่าติ
หอวะ ห้องเช่าเนาะเออ เดี๋ยวซ้ายนี่สิเป็นดงคำสางนะพี่น้อง ไป
มึงก็จะไปหรือเขาจะไปทางหน้ามึงไปทางตูดไปเขาจะไปนี่มึงก็ฮักเขานี่นี่ นี่ ห่าน
บ่ฮู้แล้ว
รถจะถ่ายรถคันนั้นมาก่อน มึงไปทางจะไปตัดหน้าเขา
มันมีไฟแดงนำบ่อยู่
มันไฟแดงหมด
เออไฟแดง
ไฟแดงแต่ว่ามันอันนี้เนาะ
ตายแล้วไฟแดง
มันตายเนาะ
หลายปี
ไฟแดงอยู่ในทางอันตัด
แถวนี้เป็นดง
450ปีก็ได้
คำสาง
ตัดไปดงคำสร้างเส้นนี่
ดงคำสางเขาจะว่ามันมีบ่อนเช่าหลายเพราะว่ามีนักเรียนเนาะ
อืมมีโรงเรียน
แม่นบ่ มีโรงเรียนมีนักเรียนเช่า ไปเลาะกันพี่น้องเอ้ย ท่านได้พาไปเลาะตลาดอยู่ดอก หาห้องแล้วก่อนซะ
ตลาดได้ล่ะ
จักแหละไปเบิดแถวมันมีอาหาร
อยากไปตลาด อาหารการกินอะไร
อยู่เซบ่มีว่าซั่น <laughs> กุ้งโตเป็นๆก็มีบ่อยู่นี่
เออกลุ่มตัวใหญ่ๆฮะ
เออเขาก็ไปกินอยู่นั่นก็ได้
เออ
นั่นแหละ
สีหอมมันเองแรงไปรอสีหอม
แรงเลาะยังบ่ได้อยู่ใต้ห้องก้อนนี่นะ
บอดเพิ่งว่าวอันนี้
สีหอมหั่น
มาหากันมาหอด
ไปอยู่ตอนนั้น แต่กุ้งบ่อกุ้งก็เขาเลี้ยงแบบสดๆมีบ่อยู่แถวนี้คือจั่งเห็นเขาซื้อมาแบบสดๆเลย เห็นเขาถ่ายคลิป กุ้งแม่น้ำ โอ้ทางนี้เป็นบึง
บอดนี่แหละเขาสวงเหือนน่ะ
นี่ใช่
เด้อ
เออ
บึ้งอันนี้ฮะ
อืม
โอ้ส่งเหือตัวถ่ายทอดสดฮะ
บ่
ใหญ่ๆอะบ่
กับบริเวณตัวนั้นก็เบิ่งทะลวงกับสวงอันนี้กับสวงนี่
เออ
สวงบึ้งหน่อยนี่
กว้างคักพี่น้องเอ้ย
กลัวแค่กองหวานเนาะ
อืม <laughs>
แต่ว่าใครแต่เฮือนมันติดๆกัน
เจ้า
มันบ่ได้ให้เราขี่แบบอ้างว้างอะนะ
บ้านไอ้ตัวเยยนี่อยู่อันดงโดกบ่วะ
อยู่นอกพวก
อยู่นอกพุ่นเนาะ
อันตุยุย
ตัวเยย
ทางมาพวก
อาโย
ทางเอาไกลมาแล้วเนาะ
ตัวย่อยตัวย่อย ทางกำลังสิเข้าดอนนูนผู้เลี้ยวเลี้ยวขวาขึ้นไปบ่ บ้านตัวย่อย
เออ ตัวนี้มันอยู่กลางเมืองหรือเปล่าวะเราอยู่แถว
เฮาสิไปทางใดเชียงดาบ่หรือทางใด
อยู่นอก
เทิง
แถวเชียงได้ดงคำสร้างนี่แหละ
หรือว่านาไฮ ทางนี้นาไฮ
ดงคำสร้าง
ไปทางนี้เนาะสนาม
เชียงด้าก็คันมันมีก็ไปแล้ว เลาะแต่ดงคำสร้างฮอดเชียงด้านี่โอเคอยู่แถวนี้
อืม
เลาะจะได้ไปก่อน
กะแม่นสิมาว่าแม่นบ่
แม่นอันนี้เขาเคยเห็นในคลิปแม่นอันนี้เพื่อนเราเนี่ยนี่ อะไรก็มันบังเอิญเนี่ยเนาะ
มันยังมาคือมาถือของเมื่อมันเด้อ
ถึกหอมเพื่อนสาวลินดาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เขา
เขาจะถ่ายได้บ่เพื่อนเขานี่หน่อย
ได้เราถ่ายอยู่ที่ เห็นเราถ่ายดกอยู่เนาะ
สบายดี อันมาหาห้องแถว มีวางอยู่ อันนี้ก็ลินดาเลยเนาะ เพิ่นบ่อยู่อ่ะ
เออแน่ <laughs>
ลินดา
พี่รถเราอยู่
เดฟบิ๊กอยู่ทางหลังนะ
เพื่อนจะอยู่นี่
มาหาห้องแถวแต่ว่าบังเอิญเจอเพื่อนเจ้าเนี่ยนี่ มีอยู่ว่าอยู่แถวนี่ แม่น <laughs> บังเอิญเลยดิ
ไอ้บังเอิญ เข้ามาพอเจอเพื่อนจ้ะ มาคนเดียว
สบายดีสบายดี
มาสองคน มาไปว่าเห็นเจอเพื่อนจ้ะเอาบ่แม่นเพื่อนจ้ะบ่นี่ เข้าไปเพื่อนกันไหม โอ้ยเนาะ เอาพี่น้อย
พี่น้อง หลังจากเราเลาะหาห้องนะพี่น้องเนาะ ก็บังเอิญไปพ้อเฮือนสาวลินดาป้าโถ
บ่ได้คิดเลยว่าเขาเว้าในต้นคลิปมาว่าโอ้ยบ่ไปก็อย่าหายกันก็เบื่อยันรบกวนนั่นแหละ
ปานบุญพลา เออ
จังบ่อยากไป บัดเลาะไปเลาะไปผัดไปเจอเพื่อนลินดา โอ้ข่อยว่า
เนาะบังเอิญนี่ดิก็เลยพากันเข้าไปนั่งเด่นนั่งเว้ากันอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นเนาะเพิ่นก็เคยอัน ไปเด่นนำอยู่บ้านอยู่พี่น้อง แต่ข้าวสองปีกว่าแหละ
อืม
แต่ข้าวไผเคย
ตั้งแต่เพิ่นไปวัดภูพู้นละ
จำได้เนาะ แม่น เอากับ ไปพ้อกันไปร่วมกันเบิ่งว่า
ล่มกันยาวแล้วก็ค่ำเลยนี่ แล้วก็ให้เพิ่นหาห้องเช่าให้
แล้วก็ หาห้องเช่าให้พี่น้องเอ้ย
เด้นี่เพิ่นส่งมาแล้วแต่ว่ายังบ่ได้เข้าไป
แม่น
ยังบ่ได้เข้าไปเบิ่ง
เดี๋ยวสิเบิ่งว่ามันเดือนเท่าไหร่มันพอเช่าก็สิเช่าเลยเนาะพี่น้อง
เดือนนั้นล้านห้า2
เพิ่น
ล้านโอเคอยู่บ่ ล้านห้ามันบ่ฮอดดอก2
โอเคอยู่
ล้านเนี่ยเรือนห้อง
เออเบิ่งส่งบ่ฮอดดอก ซ้ำมันก็พอดีอยู่ดอก หยัง
เออ พี่เอามาทางไหน
มัน
เออ
โอ้แม่นนั่นแหละ
เยี่ยม เพราะว่ามันบังแหวน
หลังจากนี้ออกมาแต่เฮือนสาวลินดาเราก็สิพากันไปเตะบาน
ออกกำลังกายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยก็สิมาเตะบ้านเนี่ยเพราะว่าเดือน2พู้นแหละเขาเตะ เดือน2วันที่7เดือน2เขาเปิด การแข่งขัน
เพิ่นสิไปเตะบาน
เตะแบบว่านักห้องบ่หรือว่า ยูทูบเบอร์ยังร่วมกันนะ
เอา
เขาจัดงานนะ
เขาจัดงานเนาะ นี่แหละพี่น้องกำลังเดินทางไปเดินเตะบาน
ได้แล้วห้องอะเบิ่งนี่
เนาะ
เพราะว่าส่งมา
นั่นแหละ ຄືຊິວ່າງຫັ້ນແຫຼະ ຄັນບໍ່ພໍ້ກໍບໍ່ເຫັນອີກແລ້ວ.
ຄັນບໍ່ພໍ້ເຮົາກໍ ອ້າຍ ມື້ອື່ນວ່າອ້າຍຊິສົ່ງຫາ ຊິຖາມເພິ່ນວ່າ ເຈົ້າເຊົ່າຫ້ອງຢູ່ໃສ ແທ້ໆເພິ່ນເຮືອນເພິ່ນກໍຂຶ້ນລະ. ເພິ່ນຢູ່ບ້ານເພິ່ນເອງ.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ.
ເກັ່ງອີ່ຫຼີສອງຜົວເມຍ ຊຸມເພິ່ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຊົມເຊີຍເນາະ. ບັດນີ້ເຮົາກໍຂຶ້ນມາພີ້ກໍໄດ້ຮູ້ຈັກຫຼາຍຢ່າງ ກໍພໍໄປໄດ້ຢູ່ດອກ ບັດນີ້ຊິໄປໃສກໍໄດ້.
ແລ້ວນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິພາກັນໄປເດີນເຕະບານເນາະ ໄປອອກກຳລັງກາຍ ພາອ້າຍເຜິ້ງໄປ. ກະຖືວ່າຂຶ້ນມາວຽງຈັນນີ້ກະຖືວ່າ
ເລີ່ມມື້ທີໜຶ່ງຊະມື້ນີ້ ດຳລົງຊີວິດຫາຫ້ອງ.
ຫາຫ້ອງມື້ທີໜຶ່ງ.
ຝາກພີ່ນ້ອງເປັນກຳລັງອົກກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ. ເປັນຈັ່ງໃດກໍໄດ້
ເພິ່ນ
ເບິ່ງກັນໄປນີ້ແຫຼະເນາະ ຄົນເຮົາເນາະ.
ແມ່ນ.
ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັນ ມີຫຍັງກໍແນະນຳວ່າ ວຽງນີ້ເຈົ້າຢູ່ນີ້ເດີ ດີໆ ເຮົາກໍໄປເນາະ.
ມີແນວໃໝ່ໆໃຫ້ເຮັດ ເຮົາກໍຊິເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າມາ
ມີຫຍັງກໍເຮັດໝົດນະ. ເວົ້າງ່າຍຊະ ຮຽນຮູ້ຈາກເຂົາເນາະ.
ແມ່ນ ຮຽນຮູ້ຈາກຄົນທີ່ມັນ
ປະສົບຜົນສຳເລັດ ເວົ້າງ່າຍຊະ.
ດີແຕ່ເຮົາກໍມີຄົນຮູ້ຈັກເນາະ. ໄດ້ຮູ້ຈັກກັບລາວ.
ດີໃຈຫຼາຍ ດີໃຈ ດີໃຈ.
ລາວເກັ່ງຂະໜາດ.
ມື້ອື່ນຈັ່ງຊິເຂົ້າໄປໃໝ່ ເພິ່ນບອກມື້ອື່ນເຂົ້າມາເດີ.
ເພິ່ນຊວນໄປກິນເຂົ້າ.
ຊວນໄປກິນເຂົ້າ ນັ່ງລົມກັນ.
ນັ່ງລົມວຽກລົມງານເພິ່ນວ່າ.
ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄັນບໍ່ອອກຈາກບ້ານກໍບໍ່ເຫັນອີກແລ້ວ.
ບໍ່ເຫັນດ່ານແດນໄກ ເຮົາໜ້ອຍກໍມັນບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ກໍເລີຍວ່າພາມາຊະ.
ແຕ່ຢູ່ບ້ານ
ຊວນກັນເນາະ ຄົນຄືກັນແຫຼະ ຊວນກັນນີ້ຈັ່ງມານີ້ເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ສົມມຸດວ່າຊິມານຳກັນຊະ.
ແມ່ນ.
ຊິມາເຮັດຫຍັງ ເວົ້າຖືກໃຈກັນເດ້.
ແມ່ນ.
ຖືກໃຈກັນເດ້ ຄົນຄືກັນ ຊວນກັນມາ.
ມື້ອື່ນນີ້ໜ້າຈະໄດ້ຫ້ອງເນາະ.
ມື້ອື່ນ
ລອງໄປເບິ່ງເນາະ.
ໜ້າຈະໄດ້ຫ້ອງ ມື້ອື່ນຊິໄປເບິ່ງ.
ໃຫ້ສາວລິນດາເພິ່ນຫາໃຫ້ເພິ່ນຮູ້ຈັກຄົນຫຼາຍແດ່ພີ່ນ້ອງ ໝູ່ຄູ່ເພິ່ນຢູ່ທາງນີ້.
ຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ດີໃຈ
ໄປ ດຽວຊິຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ. ຕົວນີ້ຄືນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ.
ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າເສັ້ນທາງນີ້ ເສັ້ນທາງຫຍັງວະນີ້ ເສັ້ນທາງອັນດົງໝາກ ເອີຍ
ດົງຈອງບໍ?
ດອນກ້ອຍບໍ? ເສັ້ນທາງຫຍັງເກາະ?
ດອນກ້ອຍບໍ?
ເຮົາຢູ່ປະມານນັ້ນຕິ ຈັກເບິ່ງໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂ້ອຍກໍມາແຕ່ດົນແລ້ວກໍຍັງລືມເດ້ເວີຍ ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ອັນ
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ດົນເນາະ.
ມາຕອນເຫັນຮ້ານຕອນນັ້ນກໍເບື່ອ.
ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ.
ເຂົາເອີ້ນເສັ້ນທາງຫຍັງ ພີ່ນ້ອງໄປຢູ່ນະຄອນຫຼວງກໍເມັ້ນບອກກັນແດ່ເດີ້.
ແມ່ນ ແນະນຳ.
ຢູ່ພຸ້ນ ຮ້ານປີ້ງເປັດໂພນປາເປົ້າ. ໂພນປາເປົ້ານະ ຢູ່ແຖວນີ້ຕອນນີ້. ເຮົາຊິໄປໂພນພະເນົາຕອນນີ້.
ໂພນພະເນົາບໍ?
ໂພນພະເນົາເຮົາຊິໄປ.
ເອີ.
ໃກ້ໆກັບໂພນພະເນົາ.
ເດີນທາງກໍປະມານ 7-8 ກິໂລເນາະ. ໂອ້ ນີ້ບໍ່ອັນນີ້ ເຖົ້າແກ່ນີ້.
ເຖົ້າແກ່ດໍ.
ເຖົ້າແກ່ດໍ ບໍ່ແມ່ນເຖົ້າແກ່ນ້ອຍ.
ໃກ້ໄປບໍ່ທາງແວະບຶງທາດຫຼວງກໍທາງນີ້ດອກ. ບຶງທາດຫຼວງ.
ແມ່ນບໍ່ ບຶງທາດຫຼວງມັນຢູ່ກາງບໍ່?
ແມ່ນ ມັນຢູ່ໃກ້ໆນີ້ແຫຼະ.
ກາງເມືອງບໍ່?
ຈັກກາງເມືອງຢູ່ນອກ ຈັກ.
ບໍ່ຈັກຄືກັນນະ ຕອນນີ້ຍັງຫາຫ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິໄປຖ່າຍອັນປະຕູໄຊໃຫ້ເບິ່ງຢູ່.
ປະຕູໄຊມື້ໜ້າກ່ອນ ເພາະວ່າເຮົາຫາກໍຂຶ້ນມາເດ້.
ແມ່ນ.
ເຮົາຍັງຫາຫ້ອງ.
ຖ່າຍວິຖີຊີວິດແຕ່ລະມື້ກ່ອນຊະ. ເຮົາ
ຖືວ່າມາເຈີແລ້ວນີ້. ໄດ້ແລ້ວ ລິນດາສົ່ງຫ້ອງມາໃຫ້ແລ້ວ.
ໄປ.
ໄປເຈີເສີຍເນາະ. ບຸນພະລາບໍ່? ມັນເປັນມື້ຂອງເຮົານະແມ່.
ของคุณอยู่ทางซ้าย
ຂຶ້ນໄດ້ເດ້.
ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເດີ່ນເຕະບານ.
ຈຳປາ.
ຈຳປານະ. ໄປ. ມາຮອດເດີ່ນເຕະບານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນັ່ງຖ້າ.
ນັ່ງຖ້າທີມງານ
ທີມ ຂ້ອຍຢູ່ຈັກຢູ່ທາງໃດ.
ທີມໄອ້ເຜິ້ງ
ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອດອກເດີ່ນ.
ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍເລີຍແຫຼະ.
ຄັ້ງແລກອີກ.
ແມ່ນ. ບໍ່ເຄີຍມາເຕະ.
ບໍ່ຮູ້ຈັກໃຜອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ດຽວເຮົາຊິຈົບຄລິບກັນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ.
ຄລິບໜ້າເດີ້ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາແດ່ເດີ້.
ມາເບິ່ງ.
ອໍ ອີຫຍັງແບບ
ເຂົ້າບໍ່ຮະ? ເອີ ເຂົ້າເສີຍ. ບາຍບາຍ.